สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกันทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube Channel นะครับ กับ Football Life ที เอช นะครับ คลิปนี้มาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายระหว่างเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนากับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับ แข่งจบลงไป เมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ผลปรากฏว่าบาเยิร์นมิวนิกแชมป์บุนเดสลีกาล่าสุด ถล่มเอาชนะ ทีมยานแม่อย่างบาร์เซโลนาไปแบบไม่ไว้หน้าอินหน้าพรมเลยนะครับ ไม่ไว้หน้านักเตะบัลลงดอร์อย่างลีโอเนลเมสซี่เลยนะครับ แปด ประตูต่อ สอง ครับ โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่น้อง ใครได้ดูเกมถ่ายทอดสดเมื่อคืนนี้จะเห็นเลยว่า ช่วงเริ่มต้นของเกมการแข่งขันเนี่ย มันก็มีความที่ ออกจะสูสีดูดีกันนิดหน่อยนะครับ บาเยิร์นเนี่ยได้ประตูนำเร็วจากโทมัสมุลเลอร์ตั้งแต่นาทีที่สี่ แต่บาร์เซโลนาก็กดดันเอาคืนได้เร็วเช่นกัน ให้หลังเพียงแค่ สาม นาทีนะครับ จนทำให้อาราบ้านะครับกองหลังของบาเยิร์นเนี่ยสกัดเข้าประตูตัวเอง ให้บาร์เซโลนา ตีเสมอ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แต่หลังจากนั้นครับ กลายเป็นฝั่งบาเยิร์นมิวนิกค่อยๆใช้ความแข็งแกร่งที่มีมากกว่า แล้วก็ความคงเส้นคงวา การเข้าใจในเกม การเข้าใจในแท็กติก คือเล่นได้ตามแผนทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เป็นไปตามที่ผมคาดการเอาไว้ว่า บาเยิร์นมิวนิกแข็งแกร่งตั้งแต่ผู้รักษาประตูยันกองหน้า ที่สำคัญผู้จัดการทีมก็ดูจะมีพลังมี power ในการวางแท็กติก มากกว่ากิเก้เซเตียนของบาร์เซโลนา แปด ประตูของบาเยิร์น มันมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่า แปด ประตู เดี๋ยวผมจะไปพูดให้ฟังคร่าวๆ ไล่ฝั่งของบาเยิร์นเลยแล้วกันนะครับ บาเยิร์นมิวนิกได้ แปด ประตูจากโทมัสมุลเลอร์นาทีที่สี่ และนาทีที่ สามสิบเอ็ด แล้วก็มีทางด้านอีวานเปรซิชบวกเพิ่มอีกหนึ่งลูก แซจี้นาบี้บวกเพิ่มอีกหนึ่งลูก โจซัวคิมิด บวกเพิ่มอีกหนึ่งลูก โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้บวกเพิ่มอีกหนึ่งลูก และสองประตูสุดท้าย จากฟิลิเป้คูตินโย คูตี้แห่งแอนฟิลด์ คูตี้แห่งคัมนู ตอนนี้กำลังจะมาเป็นคูตี้แห่งอาริอันส์อารีนา เมื่อคืนนี้ฟิลิเป้คูตินโยถูกส่งลงสนาม ในช่วงประมาณสัก ไม่ถึง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายของเกม ส่งลงมาแล้ว ทำแอสซิสต์ให้กับเลวันดอฟสกี้ที่เกมนี้ตลอดทั้งเกมเลวันดอฟสกี้มีโอกาสพอสมควร แต่ก็โดน แทสเตเกนผู้รักษาประตูของบาร์ซ่าเนี่ยเซฟเอาไว้ได้นะครับหรือว่ายิงไปติดบล็อกกองหลังของบาร์ซ่าบ้างทำให้ยังไม่มีประตูจน คูตินโญ่ลงมานะครับเปิดถวายพานให้กับเลวันดอฟสกี้ตั้งหัวโขกเข้าไปในนาทีที่ แปดสิบสอง และหลังจากนั้นคูตินโญ่ยิงเองอีกสองลูกนาทีที่ แปดสิบห้า และ แปดสิบเก้า จบเกมบาเยิร์น ถล่มบาร์เซโลนาไป แปด ประตูต่อ สอง ฝั่งของบาร์ซ่าเองเนี่ยได้ สอง ประตูจากการทำเข้าประตูของการทำเข้าประตูตัวเองของอาราบาและหลุยส์ซัวเรสที่ตีตื้น มานาทีที่ ห้าสิบเจ็ด สองสี่ แต่หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมคล้ายๆ เกมในครึ่งแรก สกอร์จบ แปดสอง ครึ่งแรก สี่หนึ่ง ครึ่งหลังอีก สี่หนึ่ง ในช่วง ที่เลวันดอฟสกี้ยิงประตูที่ หก และโดยเฉพาะคูตินโญ่ยิงลูกที่ เจ็ด และ แปด กล้องในสนามพยายามที่จะแพนภาพของเซเตียนกีเก้หรือกีเก้เซเตียนนะครับผู้จัดการทีมบาร์ซ่าซึ่งผมก็มองอยู่แล้วแหละครับว่า เขาไม่ใช่ผู้จัดการทีมระยะยาวของบาร์ซ่าเพียงแต่ถูกตั้งเอามาเพื่อรอใครบางคน ส่วนภาพที่ถูกฉายแพนไปตามผู้เล่นตัวหลักของบาร์เซโลนา เริ่มกันตั้งแต่ ลีโอเนลเมสซี่ เอามือจับหัวเข่าก้มหน้ามองพื้นไม่อยากจะเงยหน้าขึ้นมาเล่นต่อในช่วง สองสาม นาทีสุดท้ายของเกมหลุยส์ซัวเรส อาร์ตูโร วิดัล เคราร์ด ปีเก้ บุสเกต รวมไปถึง ซุ้มมานั่งสำรองของบาร์เซโลนาหลังจากคูตินโญ่ยิงลูกที่แปดหลายคนลุกขึ้นมาเตะเก้าอี้เลยครับ เตะพนักพิงเก้าอี้เลยครับผู้เล่นของบาร์เซโลนาตัวสำรอง คือเจ็บใจเจ็บปวดมันบ่งบอกถึงอะไรครับหลายคนน่าจะมีความกดดันอย่างที่หลายคนทราบครับ บาร์ซ่าเหมือนมีปัญหาภายในมาตั้งแต่ช่วง ก่อนจะปลดบาลเบเด้อดีตผู้จัดการทีมคนก่อนออกไป เลโอเนลเมสซี่ก็มีปัญหากับบอร์ดบริหารอย่างเอริกอาบิดาลที่มานั่งบอร์ดอยู่ จนตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะจบยังไงเดี๋ยวตามต่อว่าหลังจากนี้เมสซี่จะออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับอนาคต เกี่ยวกับปัญหาภายในแคมป์บาร์ซ่าอย่างไรเพิ่มเติมหรือไม่ แล้วเซเตียนกีเก้ จะถูกปลดทันทีหรือเปล่า หลังจากที่มาลายูเวนตุสสั่งปลดมาริโอซารีหลังจากแพ้โอลิมปิกลียงตกรอบ เกมวันนี้อาจจะมีผู้จัดการทีมโดนปลดออกจากตำแหน่งอีกก็เป็นได้ ซึ่งผมเชื่อว่าต่อให้ กิเก้ พาบาร์เซโลนาเข้ารอบ หรือถ้าไปไม่ถึงแชมป์ยังไงก็โดนปลดอยู่ดี เพราะเหมือนเขาเนี่ยถูกตั้งมาเป็นหุ่นเชิดถ่วงเวลาเพื่อรอใครบางคนอย่างที่บอก เกมคืนนี้ไม่มีอะไรจะพูดมากครับ นอกจาก การที่บาเยิร์นมิวนิกชนะผมไม่แปลกใจ แต่กับสกอร์ แปด ประตูต่อ สอง มโหฬารมากครับ มันมโหฬารเกินไปกับทีมที่เป็นระดับท็อปของโลก ไม่ใช่แค่ของยุโรปนะครับ พลันที่จบเกมนี้ ผมขออนุญาตยกให้บาเยิร์นมิวนิกเป็นเต็งหนึ่งในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแซงหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปพอสมควร แล้วคืนวันนี้ตีสอง เข้าเช้าวันอาทิตย์ แมนเชสเตอร์ซิตี้จะลงสนามพบกับโอลิมปิกลียงที่เพิ่งเคลียร์ ยูเวนตุสตกรอบไป ใครที่จะเข้ารอบรองชนะเลิศไปเจอบาเยิร์นมิวนิก หนักแน่นอนครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมที่ตกรอบพ่ายแพ้ไปไม่ว่าจะแพ้ด้วยสกอร์ไหน ท่านก็แค่เป็นผู้พ่ายแพ้แล้วต้องกลับไปรวบรวม สรรพกำลัง มาสู้กันต่อในฤดูกาลถัดไป ส่วนทีมที่ชนะยังอยู่ในเส้นทางก็เป็นกำลังใจขอให้ประสบความสำเร็จ พบกันใหม่โอกาสหน้ากับ Football Life ที เอช ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วมาร่วมลุ้นร่วมเชียร์การแข่งขันฟุตบอลทีมรักทีมโปรด และก็กีฬาที่พวกท่านชื่นชอบ ไปด้วยกันกับ Football Life ที เอช ทั้งทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube Channel สวัสดีครับ